ดีค่ะ ทักทายหลังวาเลนไทน์นะคะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวนะคะ เมื่อยหลายหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เป็นละล่าเมื่อยๆมาดามก็เลยบ่ได้ขอบคุณแฟน เอฟ ซี แฟนคลับเลยนะคะค่าตะเมอยค่าตลาดพี่น้อง หลังวาเลนไทน์มานี่เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย นอนแอร์แหล่เป็นแอร์แหล่พี่น้องเป็นเมื่อย เหนื่อยๆนะคะ ก็เลยนอนสี่มือหามือพี่น้องบ่เห็ดหยัง นอนตื่นนี่พี่น้องเอ้ยตื่นทำกับข้าวนะคะ อาหารนะคะ อาหารเกิดให้คุณป๋านะคะ รักนะคะวาเลนไทน์ เข้ามาทักทายกันมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อวาเลนไทน์นะคะ ยังบ่สายนะคะชนแก้วนะคะ ปาร์ตี้วาเลนไทน์นะคะ เพื่อถือเลขว่าน้อมื้อนี้เนาะถือเลขกันว่าน้อ ถูกหวยกันไหมคะ ทอดไข่ให้คุณป๋าพี่น้องเอ้ย ทอดไข่แบบง่ายๆนะคะสูตรเราเองนะคะ เสมอนะคะ ใส่เสมอเยอะๆ ใส่เสมอเยอะๆนะคะเพราะไข่หลายหน่วยพี่น้องไข่หาหน่วย ไข่หาฟองพี่น้องเอ้ย คุณป๋าแล้วก็นอนบ้อนตื่น ช่วงนี้เป็นเมื่อยละลาทั้ง ทั้งป๋าทั้งมาดามนะคะเป็น หาสาเหตุว่าพอพี่น้องเอ้ย เป็นซึมเศร้า คิดฮอดบ้าน อาการซึมเศร้าคือฮอดบ้านคิดฮอดบ้านคิดฮอดลูกฮอดหลาน ใส่กระเทียมนะคะ มีหยังกะจัดใช้แล้วเปิดตะพืชตะพืชพี่น้องเอ้ย ทำแบบง่ายๆสูตรง่ายๆนะคะ มีไข่นะคะ กระทะร้อนๆแล้วนะคะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะคะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆกับเป็นมาดามนะพี่น้องชนแก้วนะคะ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ รักนะคะ หักทุกคนนะพี่น้อง มีความสุขตามภาษานะคะ พี่น้องจากไร ดูพี่น้อง ทอดไข่เหยาะเหยาะนะคะ อันนี้กระเทียมอันนี้ พี่น้อง มันอย่างแน่นอนนี่เนาะ หัวหัวหอมใหญ่นะคะหัวหอมใหญ่นะคะแล้วก็ปูอัดนะคะ ปูอัด แล้วก็สะเมอนะคะแล้วก็รสดี รสดีแล้วก็สะเมอนิดนึง แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนะคะหอมหอมมะเขือเทศแล้วก็ปูอัด ปูอัดพี่น้องแซ่บๆแล้วหอมหอมหัวใหญ่นะคะเจียวใส่สะเมอพี่น้องแซ่บนะคะ วันวาเลนไทน์ว่าจะเข้าไปทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะบ่ได้ทักทายไผจ้าคนพี่น้อง เป็นเมื่อยๆล้าๆพี่น้องสี่มือหามือมานี่บ่บ่มีความสุขพี่น้อง หายใจบ่เต็มอกบ่เต็มอกนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าสิอัดวิดีโอทักทายก็ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกดเขาเบิ่งมาดามอยู่พี่น้องมาดามบ่ได้ลงคลิปจังเม็ดบ่ได้ลงคลิปกับเบิ่งกันอยู่พี่น้องกะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยไข่ ไข่ไข่ไข่ ดูนะคะ ดูนะคะ ไข่ไข่นะคะ ดูไข่นะคะหนาท่านบ่พี่น้องสูตรมาดามเองนะคะ สูตรตามใจฉันนี่เลย แล้วก็อันนี้ก็ เคี่ยวใส่ ขยายขยายใส่นะคะ ใส่หลายให้มันหนาตามันน่าทานนะคะเห็ดปัน เอ่อ อหย่างล่ะ พิซซ่าพี่น้องสูตรมาดามเองนะคะทอดไข่มันแซ่บมันมีต้องมีรสชาติมีผักมีหอมปนนะพี่น้อง ใส่เครื่องให้มันถึงนะคะ ถ้าเราใส่เครื่องให้มันถึงมันก็อร่อยนะคะ เครื่องต้องถึงนะคะ ต้องเครื่องให้มันถึงนะคะแล้วก็น่าทานไหมคะ อร่อยเวอร์นะคะ สูตรเราเองนะคะพี่น้องพ่อมันกลับหนามาอันนี้หนาข้างบนนะคะหนามันนะคะอันนี้อีกหนาหนึ่งนะคะหงายขึ้น พลิกขึ้นนะพี่พี่น้องพลิกขึ้นนะคะพี่น้อง พี่น้อง หนาท่านหนาท่านหอมหอมพี่น้อง ฝีมือ ฝีมืออีหลี เฮ็ดกับข้าวยังกับไปแต่แซ่บไปเบิด กินจน ตันในเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย คิดหยังคือกะซิมเฮ็ดหยังคือกะซิม แล้วก็พริกไทยโรยหน้านะคะพริกไทยนะคะ พริกไทยโรยโรยหน้านะคะ คือพิซซ่าบ่พี่น้อง พิซซ่าบ่คะ พริกไทยหอมๆนะคะ โอ้ย หอม เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทานได้แล้วนะคะ ดูฝีมือไหมเอ่ย ฝีมือไหมเอ่ย ทานได้นะคะ พรุ่งนี้จะไปจ่ายตลาดแล้วเรากับข้าวก็หมดแล้วนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ฝีมือไหมคะ อืม บ๊ายบาย รักนะคะ ย้อนหลังวาเลนไทน์นะคะ